สวัสดีครับ ในการใช้สื่อออนไลน์ เมื่อเราเห็นคนที่เดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือ เราก็สามารถเป็นกระบอกเสียง เพื่อให้เกิดความช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ครับ แต่ต้องตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านก่อน ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เหมือนกับเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ครับ
แกน้องเหมียวหายไปไหนอ่ะ มันจะมีแบบคนใจร้ายจับตัวน้องไปแล้วว่ะ
บ้าเหรอ ไม่หรอกนา งั้นเราไปช่วยกันตามหาดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
ไป
แก น้องแมวหายไปไหนก็ไม่รู้ว่าหาน้องไม่เจอเลย
เฮ้ยแกดูนี่ดิเพจนี้เขาใจดีมากเลย รับเลี้ยงแมวไว้ตั้งหลายร้อยตัว
จริง ไม่รักไม่ใจบุญขนาดนี้ทำไม่ได้นะเนี่ย เราช่วยเขาแบ่งมารับมาเลี้ยงบ้างดีไหมแกเอาไหม
จะบ้าเหรอเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลย
หรือว่า เราช่วยกันโอนเงินบริจาคเงินให้เพจนี้กันดีไหมอะแก เขาจะได้มีเงินไปซื้ออาหารให้น้องแมวไง
เราก็อยากช่วยนะ แต่แม่ยังไม่โอนเงินค่าขนมสัปดาห์นี้มาให้เลย
อืม อ๋อ งั้นเดี๋ยวฉันบริจาคเงินให้เพจนี้เองก็ได้ ฉันรักแมวอ่ะเดือนนี้แม่โอนเงินให้ฉันตั้งหกพันน่ะ งั้นฉันบริจาคให้หมดห้าพันเลย อย่างน้อยก็ยังเหลือพันหนึ่งอ่ะ นี่
โห นี่แกโอนขนาดนี้เลยเหรอ ไม่กลัวโดนเขาหลอกบ้างเหรอ
ไม่หรอก ดูดิ รูปภาพน่าเชื่อถือจะตาย สงสารแมวด้วย คิดซะว่าช่วยกันละกัน เฮ้ ทำอะไรอยู่อะแก
โอ
แอบส่องใครอยู่เป้ล่า
ย ตกใจหมดเลยเล่นอะไรของพวกแกเนี่ย ก็ฉันอะเห็นข่าวที่เขาสร้างเพจปลอมที่แชร์สนั่นกันในโลกโซเชียลอะก็เลยเข้ามาส่องดูว่าเพจเนี้ยใช่เพจที่เป็นข่าวหรือเปล่า เขารับดูแลสัตว์เลี้ยงแล้วก็แมวจรจัดเนี่ยเป็นร้อยตัวเลยนะแก
เป็นร้อยเลยเหรอ
อุ้ย
เห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยก็เป็นร้อยคนเลยนะ
เฮ้ย
ยอดเงินที่ได้ไปอ่ะเป็นล้านเลยอ่ะ
เป็นล้าน
พวกมิจฉาชีพเนี่ยใช้สื่อแอบแฝงหลอกลวงเงินคนรอบเนี้ยก็หากินกับแมว ไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันบ้างหรือไงไม่มีจริยธรรมกันบ้างเลย พวกคนที่หลงเชื่อโอนเงินไปก็นี่นะ
ไหนขอดูหน้าเพจหน่อยดิ เฮ้ย
เดี๋ยว แก เพจนั้นไงเพจนั้นนะเพจแมวอ่ะ
ทำไมพวกแกสองคนดูแปลกๆดูสนใจกับข่าวของเพจนี้มากเลยเนี่ย
ใช่เลย เพจเดียวกันเลย
จริงด้วยอ่ะแก
นี่พวกแกโดนกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้หลอกเหรอ โดนไปเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยว แก ห้าพัน ห้าพันเงินค่าขนมเกือบทั้งเดือนของฉันเลยอะแก
โอ้ ฉันว่าพวกแกอ่ะควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนนะ ให้ให้รู้ว่าเป็นของจริงหรือเป็นพวกหลอกลวงไม่เป็นไรนะแกเดือนนี้ก็ใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยแล้วกัน
ฉันเหลือแค่พันเดียวเองอะ
มามาเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงหนมเอง
อืม ก็ได้ เลี้ยงทั้งเดือนนะ
ดังนั้นก่อนที่จะโพสต์เรื่องราวต่างๆบนโลกออนไลน์เราจึงควรเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและไม่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนอย่างเรื่องราวที่นำเสนอไปนะครับและควรใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมก่อนโพสต์เราต้องรู้จักเอ๊ะและตั้งคำถามกับตัวเองก่อนเสมอว่า หนึ่ง เรื่องที่จะโพสต์เป็นเรื่องจริงไหม สอง ทำให้ใครหรือเราเองเดือดร้อนไหม สาม เป็นเรื่องผิดกฎหมายอะไรไหมและ สี่ เรื่องที่จะโพสต์มีประโยชน์อะไรไหมเพียงแค่นี้เราก็สามารถท่องโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยแล้วล่ะครับ